ถ้าวันหนึ่ง เรารู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดมันไม่ใช่ความจริง และสิ่งที่เป็นความจริง กลับไม่เคยอยู่ในความสนใจของเราเลย เราจะยังใช้ชีวิตต่อไปแบบเดิมได้อีกเหรอ ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวสาร ความเชื่อ ความหวัง และความฝัน เคยมีใครบางคน ที่กล้าพูดความจริงอันไม่มีใครอยากได้ยิน เพราะความจริงนั้นไม่ได้มาปลอบโยน ไม่ได้มาสร้างภาพ แต่มันมากระชากจิตให้ตื่นจากความหลง ที่ฝังลึกในใจมนุษย์ทุกคน วันหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงกลางฤดูฝน วันที่ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด มีเสียงของสัจธรรมคำแรก ดังก้องขึ้นกลางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และเสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันคือเสียงของความจริง ที่โลกไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นพูดถึงทุกข์ที่ไม่มีใครหนีพ้น และพูดถึงทางออก ที่ไม่ต้องรอให้ตายก่อนจึงจะพบ วันนั้นเรียกว่าวันอาสาฬหบูชา และมันเป็นวันประวัติศาสตร์ที่โลกทั้งโลกควรจะหยุดฟัง เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของพระธรรม คือวันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว และเลือกพูดกับโลกใบนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่เงียบมาเนิ่นนาน เพราะรู้ว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมจะเข้าใจ แต่มีคนหนึ่งคนที่เปิดใจฟังจริงๆ ชื่อว่าโกณฑัญญะ และเมื่อเขาฟังจนจบเขาไม่เพียงแค่เข้าใจ แต่จิตของเขาตื่นจากการหลับไหลยาวนาน นี่จึงเป็นวันที่โลกมีทั้งพระรัตนตรัยครบองค์ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อาสาฬหบูชา ไม่ได้เป็นแค่วันสำคัญของศาสนา แต่มันคือวันที่ความจริงได้มีโอกาสพูดกับมนุษย์เป็นครั้งแรก ไม่ใช่ความจริงในแบบที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่เป็นความจริงในแบบที่พาให้เราตื่น เปรียบเหมือนคนหลงทางในป่ามืด หลงอยู่นานจนเริ่มชินกับความมืด แล้วมีใครบางคนมาจุดไฟฉายใส่หน้า ตอนแรกมันแสบตา แต่ถ้าทนดูสักพัก เราจะเริ่มเห็นต้นไม้ เห็นเส้นทาง เห็นหลุมพรางที่เกือบเหยียบ และในที่สุด เราอาจจะรอดจากป่านั้นจริงๆ เสียงของสัจธรรมในวันนั้น คือการเปิดเผยว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อรู้อะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่เกิดมาเพื่อใช้ไปวันๆ และสัจธรรมนั้นคืออะไร คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระธรรมจักรปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรแรกและเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมด เราจะพาไปฟังเนื้อหานั้น ทีละข้อแบบที่เข้าใจได้จริง ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรู้ แต่ฟังเพื่อตื่น เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ทุกข์มีจริงและลึกกว่าที่เราคิด คนส่วนใหญ่ไม่อยากพูดถึงทุกข์ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องลบ เป็นพลังด้านมืด เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่พระพุทธเจ้าเริ่มสัจธรรมครั้งแรกในโลกด้วยคำว่าทุกข์ เพราะความจริง ทุกชีวิตไม่ได้หนีจากทุกข์ได้ มีแต่จะเข้าใจมันหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้ามีคนมาบอกเราว่า ชีวิตนี้คือเรื่องของความทุกข์ เราจะเชื่อเขาไหม บางคนอาจเถียงว่า ฉันไม่ได้ทุกข์นะ ฉันก็มีความสุขดี มีบ้าน มีเงิน มีคนรัก แต่นั่นคือสุขในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ใช่สุขถาวร และสุขนั้นก็ตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พระพุทธเจ้าบอกว่า แม้ในขณะที่เรายิ้ม รากของความทุกข์ก็ยังฝังอยู่ในใจ เหมือนบ้านที่ดูหรูจากภายนอก แต่โครงสร้างภายในเริ่มร้าว หากไม่รู้ทัน วันหนึ่งมันก็พังลงโดยไม่ทันตั้งตัว คำว่าทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เจ็บป่วย เสียของ ร้องไห้ หรืออกหัก แต่หมายถึงการที่ทุกอย่างในชีวิตต้องเปลี่ยน ต้องจาก ต้องแตกสลาย และไม่มีอะไรให้ยึดเกาะได้จริงๆเลยสักอย่างเดียว เรารักใครเขาก็จากไป เรายึดอะไรมันก็เปลี่ยนไป เราภูมิใจในอะไรวันหนึ่งมันก็หายไปจากมือ นี่แหละคือทุกข์ในความหมายที่ลึกกว่ารอยน้ำตา และที่สำคัญคือ เราพยายามหนีจากทุกข์ด้วยการแสวงหาสุข แต่ยิ่งไขว่คว้าเรากลับยิ่งเหนื่อย เพราะสุขที่ได้มาก็ต้องเสียไปอีก ไม่มีอะไรคงอยู่ พระพุทธเจ้าจึงไม่พูดถึงการกำจัดทุกข์โดยไม่เข้าใจมัน แต่สอนให้เข้าใจทุกข์ก่อน เหมือนหมอที่ไม่ให้ยามั่วๆ แต่ต้องรู้ว่าแผลอยู่ตรงไหน ลึกแค่ไหน แล้วค่อยรักษาอย่างถูกวิธี ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่กำลังสอนเราให้เห็นว่าความจริงของชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรากำลังยึดอยู่ และถ้าเราเข้าใจทุกข์จริงๆ ใจจะเริ่มปล่อย และเมื่อใจปล่อย ทุกข์ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป การเริ่มต้นของธรรมจักรจึงเริ่มที่ทุกข์ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนเจอ และถ้าเข้าใจทุกข์ได้ ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยน เรากำลังทุกข์เรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ เราเข้าใจมันแค่ไหน หรือแค่พยายามหลบมันไปวันๆ สอง สมุทัย ต้นตอของทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่โลก เมื่อเข้าใจว่าทุกข์มีอยู่จริง คำถามต่อมาคือ แล้วมันมาจากไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้ชี้ไปที่โชคชะตา ไม่ได้โทษกรรมเก่าลอยๆ ไม่ได้บอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ต้องยอมรับ แต่ชี้ตรงๆว่าเหตุแห่งทุกข์ มาจากตัณหาในใจของเราเอง คำว่าตัณหาไม่ได้แปลว่ากามอย่างเดียว แต่มันคือความอยากทั้งหมดที่ฝังลึกอยู่ในจิต อยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็น อยากให้เขารัก อยากให้เขายอมรับ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ มันเหมือนไฟที่ลุกอยู่ใต้เถ้า เหมือนเชื้อเพลิงที่เงียบแต่แรง ยิ่งเติม ยิ่งลาม และเมื่อความอยากไม่สมหวัง มันจะเปลี่ยนเป็นโกรธ เป็นหงุดหงิด เป็นเกลียด เป็นความไม่พอใจในทุกอย่างรอบตัว สุดท้ายเราก็ทนไม่ได้กับโลกที่ไม่เป็นไปตามใจเรา นี่แหละคือที่มาของทุกข์ บางคนหลงคิดว่าจะหมดทุกข์ได้ ถ้ามีแฟนจะหายทุกข์ได้ ถ้ามีเงินจะสบายใจได้ ถ้าได้บ้านหลังใหม่ แต่เมื่อได้มาแล้ว ใจกลับยังวิ่งหาอีก เพราะความอยากไม่ได้ดับ มันแค่เปลี่ยนเป้าหมาย เหมือนคนที่กระหายน้ำในทะเล ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย เพราะน้ำทะเลไม่เคยดับกระหายได้เลย มีแต่ทำให้ยิ่งเจ็บ พระพุทธเจ้าจึงพูดอย่างตรงไปตรงมา ว่าอย่าไปแก้ทุกข์ที่ปลายเหตุ ให้มาดูที่ต้นเหตุ ซึ่งก็คือตัณหา หรือความยึดอยากในใจของเรา อยากให้อะไรอยู่กับเราไปตลอด อยากให้ใครบางคนไม่เปลี่ยนไป อยากให้ชีวิตอยู่ภายใต้การควบคุม ซึ่งมันไม่มีวันเกิดขึ้นจริง เมื่ออยากแล้วไม่ได้ มันก็เกิดภพใหม่ในใจ คือวนเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆ ดึงเราให้จมอยู่กับอดีตหรืออนาคต ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย และนั่นคือความเหนื่อยที่เราไม่รู้ตัว เหนื่อยจากการพยายามเปลี่ยนโลก ทั้งที่ลึกๆแล้ว เราแค่ไม่ยอมเข้าใจตัวเอง สมุทัยจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือกระแสในใจ ที่ต้องการอะไรบางอย่างตลอดเวลา และไม่เคยหยุดพัก ถ้าเราเริ่มเห็นความอยากในใจ เห็นว่าเราไม่ได้แค่อยากกินของอร่อย แต่อยากให้ตัวเองมีความสุข อยากให้ใจรู้สึกว่าเรามีค่า เมื่อเห็นแบบนี้ เราจะเริ่มเข้าใจว่าต้นเหตุของทุกข์ ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย มันอยู่ตรงที่เรายึด และมันเริ่มจากใจเราเอง คำถามคือ วันนี้เรากำลังยึดอะไรไว้แน่นที่สุด และสิ่งนั้นทำให้เราเป็นอิสระ หรือเป็นนักโทษกันแน่ สาม. นิโรธ ความดับทุกข์มีจริง ไม่ใช่แค่อุดมคติ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ อาจจะเริ่มรู้สึกท้อ ทุกข์ก็มีจริง ความอยากก็ยึดแน่น แล้วเราจะหลุดออกไปได้ยังไง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสนิโรธ ซึ่งแปลว่าความดับทุกข์ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การกดไว้ แต่คือการที่ทุกข์มันหมดลงจากใจ เพราะเหตุแห่งทุกข์หมดลง เหมือนกับไฟที่ดับได้ ไม่ใช่เพราะไปเป่าแรงๆ แต่เพราะเลิกเติมเชื้อ ไฟก็ไม่อาจลุกต่อได้อีก ความดับทุกข์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก ไม่ได้แปลว่าใจเฉยชา แต่คือการรู้สึกอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีการยึด เหมือนสายฝนที่ตกลงมา เราเห็นมันชัด แต่เราไม่พยายามจับมันไว้ ทุกข์จะดับไม่ใช่เพราะเราบังคับมัน แต่เพราะเรามองเห็นมันจนทะลุ ทะลุถึงต้นตอ และใจยอมปล่อยอย่างแท้จริง นี่คือนิพพานในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่โลกหน้า ไม่ใช่สวรรค์ แต่มันคือการที่ใจเย็นจริงๆในปัจจุบัน เย็นจากการดิ้นรน เย็นจากการแบก เย็นจากความอยากที่เคยรุมเร้าไม่รู้จบ ลองนึกภาพแม่น้ำที่เคยเชี่ยวกราก วันหนึ่งมันสงบ ใส นิ่ง เราจะเห็นภาพสะท้อนของท้องฟ้าในน้ำ เห็นลึกไปถึงก้นแม่น้ำ นี่แหละคือใจที่ดับทุกข์ ใจที่สงบโดยไม่ต้องรอให้โลกสงบก่อน คนทั่วไปมักคิดว่าฉันจะไม่ทุกข์ ถ้าสิ่งแวดล้อมดีขึ้น แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า เธอจะไม่ทุกข์ ถ้าเธอไม่ยึด แม้สิ่งแวดล้อมจะเหมือนเดิม เพราะความไม่ยึดทำให้ใจวาง เพราะใจวาง จึงไม่มีเชื้อเพลิงให้ไฟเผาอีก ใครบางคนที่เคยโกรธพ่อแม่มาทั้งชีวิต เมื่อวันหนึ่งเขาเห็นว่า โกรธเพราะอยากให้เขาเป็นอย่างใจ แต่เขาไม่เป็น แล้วใจค่อยๆยอมรับ ความโกรธก็จาง ความอยากก็จบ ความทุกข์ก็หายไปโดยไม่มีอะไรต้องเปลี่ยน นี่แหละนิโรธ เป็นจริง สัมผัสได้ และเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เข้าใจเหตุของมัน นิโรธไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของพระอรหันต์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนธรรมดา ที่พร้อมจะรู้ทันใจตัวเอง และยอมปล่อยสิ่งที่มันไม่เคยควบคุมได้อยู่แล้ว แล้ววันนี้เราเคยสัมผัสความเย็นแบบนั้นหรือยัง สักชั่วขณะที่ใจไม่ดิ้น ไม่อยาก ไม่กลัว นั่นแหละ นิพพานเริ่มต้นแล้ว สี่ มรรคทางสายเอก ที่ไม่ตึง ไม่หย่อน และพาใจให้ตื่น ถ้าเรารู้ว่าทุกข์มีจริง รู้ว่าต้นเหตุของมันคือความอยาก และรู้ว่าความดับทุกข์ก็เป็นจริงได้ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ได้ทิ้งคำตอบไว้ในหมอก แต่ตรัสอย่างชัดเจนว่ามีทาง และไม่ใช่ทางลอยๆหรือทางลัด แต่คือทางสายเอกที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด นี่ไม่ใช่ทางบังเอิญ ไม่ใช่แค่นั่งหลับตาแล้วนิพพาน แต่เป็นการเดินอย่างมีสติทุกย่างก้าว เหมือนคนออกเดินป่าที่เต็มไปด้วยหลุมพราง แต่ในมือมีเข็มทิศ มีแผนที่ มีความเข้าใจว่าทางไหนใช่ และทางไหนพาไปหลง ทางนี้ไม่ได้สุดโต่งไปในความเพลิดเพลิน และก็ไม่ได้สุดโต่งไปในความทรมาน แต่คือทางสายกลาง เหมือนสายพิณ ถ้าตึงเกินไปก็ขาด หย่อนเกินไปก็ไม่มีเสียง แต่ถ้าพอดี มันจะเปล่งเสียงแห่งปัญญาได้ชัดเจน มรรคมีแปดองค์ แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ คือศีล สมาธิ ปัญญา เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีราก แขนง และดอกผล เริ่มจากศีล คือการวางชีวิตให้อยู่ในความไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย ไม่หลอกลวง ไม่หลงไปกับสิ่งเสพติดทางใจ เพื่อให้ใจมีพื้นที่ว่างพอจะเรียนรู้ ศีลไม่ได้เป็นแค่กฎ แต่เป็นการป้องกันตัวเองจากความหลงของใจ เหมือนเรือที่ไม่รั่ว มันจะลอยอยู่ในน้ำได้ แต่ถ้ามีรอยรั่ว ใจจะจมลงเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ต่อมาคือสมาธิ คือการฝึกใจให้หยุดวิ่ง ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้ไม่ถูกดึงไปด้วยความอยากหรือความกลัว คือการดูจิตอย่างรู้เท่าทัน ไม่ผลัก ไม่ดัน แต่รู้ว่าใจตอนนี้เป็นยังไง เหมือนเรานั่งดูไฟในเตา แทนที่จะไปจับมัน เรานั่งดูอย่างเข้าใจ เห็นไฟแผดเผา เห็นไฟมอด ใจจึงเริ่มมีพลัง เริ่มเป็นกลาง เริ่มไม่ถูกความคิดพาไป และสุดท้ายคือปัญญา คือการเห็นตามความจริง ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นของเรา แม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนตลอดเวลา ร่างกาย ความคิด ความรู้สึก เหมือนเมฆที่ก่อตัวแล้วสลาย ไม่หยุดนิ่ง ไม่คงทน และไม่มีอะไรควบคุมได้จริง เมื่อปัญญาเกิด ความยึดก็คลาย เมื่อไม่ยึด ใจจึงหลุดพ้น มรรคจึงไม่ใช่คำสอนเก่าๆ แต่มันคือทางที่ยังใช้ได้เสมอ ไม่ว่าใคร ไม่ว่าเมื่อไร แค่เริ่มวางชีวิตบนทางนี้ แม้จะเดินช้าแต่ก็ไม่หลง มันเป็นเหมือนเข็มทิศในป่า ที่ไม่หาย ไม่โกหก แม้เราจะหลงหลายร้อยครั้ง เข็มทิศก็ยังชี้ไปทางเดิมเสมอ คำถามคือ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนทางนั้นไหม หรือเรายังไม่มีทางเลย และหวังแค่ว่าชีวิตจะดีขึ้นเอง ห้า ธรรมจักร เมื่อสัจธรรมเคลื่อน โลกทั้งโลกก็สั่นสะเทือน เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โลกไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสิ่งที่ถูกเปิดเผยไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือความจริงสูงสุดของชีวิต สิ่งนี้ไม่ได้เป็นแค่การเทศธรรม แต่มันคือการหมุนล้อธรรมให้เริ่มเคลื่อนไป เปรียบเหมือนล้อรถใหญ่ที่จอดนิ่งมานาน พอเริ่มหมุน มันไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันเปลี่ยนทิศทางของทั้งชีวิต ที่โดยสารอยู่บนรถคันนั้น และในขณะที่โลกภายนอกอาจดูเหมือนเงียบ แต่ในมิติที่ละเอียดกว่า ธรรมจักรกำลังหมุน หมุนจนเหล่าเทวดาทุกชั้นสะเทือน สวรรค์ไหวสะท้าน ใจมนุษย์บางดวงที่เคยปิดกั้น เริ่มเปิดออกอย่างไม่มีใครคาดคิด หนึ่งในนั้นคือโกณฑัญญะ ผู้ฟังธรรมด้วยใจไม่ปิด ไม่ใช่แค่เข้าใจ แต่จิตเขาตื่น ตื่นจากความฝันยาวนาน ว่าชีวิตคือการแสวงหาเพื่อสนองใจ และพบว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตคือการปล่อยวาง เพื่อให้ใจได้เป็นอิสระ โกณฑัญญะกลายเป็นพระอริยบุคคลคนแรกของโลก และกลายเป็นพระสงฆ์คนแรก พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์จึงปรากฏครบองค์ เป็นครั้งแรกของโลก ที่พระรัตนตรัยได้บังเกิดขึ้น ไม่ใช่ในตำนาน แต่ในความจริง ตั้งแต่วันนั้น ธรรมะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า แต่กลายเป็นของโลก กลายเป็นทางที่ใครก็เดินได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย อินเดีย จีน ยุโรป ทุกๆชนชาติ ไม่ว่าเพศใด ฐานะใด ความเชื่อใด ตราบใดที่ยังมีใจ ก็เดินบนทางนี้ได้เหมือนกัน อาสาฬหบูชา จึงไม่ใช่แค่วันสำคัญทางศาสนา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เหมือนแสงแรกของพระอาทิตย์ ที่แม้ยังไม่สว่างไปทั่ว แต่ก็ทำให้โลกไม่มืดอีกต่อไป นี่คือวันที่ความจริงได้เริ่มพูด และเมื่อความจริงได้เริ่มพูด ความหลงก็เริ่มถอยไปทีละน้อย ทุกครั้งที่เราหยุดฟังเสียงของใจ หยุดไล่ตามความอยาก หยุดโทษคนอื่น แล้วหันมาดูตัวเองด้วยใจเปิด เรากำลังหมุนธรรมจักรอยู่เงียบๆในใจของเราเอง คำถามคือ วันนี้เรายังปล่อยให้ธรรมจักรหยุดนิ่งอยู่ในใจ หรือเราพร้อมจะให้มันหมุนอีกครั้ง ในวันที่โลกยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงของความอยากยังดังก้องในใจคน และสัจธรรมก็ยังคงเงียบงัน อยู่ในมุมที่ไม่มีใครหันไปมอง แต่สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในวันอาสาฬหบูชา ไม่ได้หายไปไหนเลย มันยังอยู่ เหมือนเปลวเทียนที่ไม่เคยดับ แค่ไม่มีใครยื่นใจเข้าไปรับแสงนั้นไว้ ธรรมจักรที่เคยหมุนกลางป่า ไม่ได้หมุนแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันยังคงหมุนอยู่ทุกครั้ง ที่ใครคนหนึ่งเริ่มหันกลับมาฟังใจตัวเอง เริ่มตั้งคำถามกับความสุขที่เคยเชื่อ เริ่มสงสัยในสิ่งที่โลกบอกให้ไล่ตาม และเริ่มมองเข้าไปในทุกข์ด้วยสายตาที่อ่อนโยน ธรรมจักรจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่คือสิ่งที่รอจะหมุนในใจของเราทุกคน ขอแค่เรายอมรับว่าชีวิตนี้มีทุกข์ และทุกข์นั้นมีเหตุ มีที่มา ไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่เกิดจากการยึดมั่นที่ลึกมากในใจ ยึดในสิ่งที่แปรเปลี่ยนตลอด และเมื่อเริ่มเห็นก็เริ่มวาง เมื่อเริ่มวางใจก็เริ่มเบา และเมื่อใจเบาก็เริ่มเป็นอิสระ นั่นแหละคือการเข้าใกล้นิพพาน ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องไปถึงที่ไหน เพราะนิพพานไม่ได้อยู่บนสวรรค์ แต่มันอยู่ในจังหวะที่ใจเราไม่ดิ้น แม้โลกจะยังเหมือนเดิม อาสาฬหบูชา จึงไม่ใช่วันที่ให้เราทำแค่จุดธูป จุดเทียน หรือฟังธรรมเป็นพิธี แต่มันคือวันที่ให้เราหันกลับมามองชีวิต ถามตัวเองอย่างกล้าหาญว่าเรายังอยากอยู่แบบเดิมอีกนานแค่ไหน เรายังจะรอใครมาเปลี่ยนชีวิตให้เราหรือเปล่า หรือว่าเราจะเริ่มเป็นคนแรกที่หมุนธรรมจักรในใจของตัวเอง เพราะแม้พระพุทธเจ้าจะพูดไปแล้ว แต่ถ้าใจไม่ฟัง เสียงนั้นก็เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย และถ้าใจเริ่มฟัง แม้ผ่านมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี สัจธรรมในวันนั้นก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งที่ใจเรา ขอเพียงเราไม่ลืมว่า เสียงของสัจธรรมไม่ได้พูดครั้งเดียว แต่พูดซ้ำๆกับทุกหัวใจที่กล้าพอจะหยุดฟัง สาธุ